ไม่ต้องทำโครงการอะไรเลยแต่เปิดข้อมูลภาครัฐให้หมด ถ้ารัฐบาลถ้าราชการทั้งหมดนะครับได้เงินภาษีจากประชาชน
ฮะ
วิธีคิดก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ภาครัฐผลิตออกมา
ครับ
ประชาชนต้องเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเปิดทุกอย่างแล้วค่อยมาเลือกปิด อย่างเช่นความมั่นคงอะไรค่อยเลือกปิด แต่หลักการวันนี้ที่ทำกันอยู่วันนี้ก็คือ คิดว่าข้อมูลทุกอย่างมันปิดก่อน
ครับ
แล้วค่อยเลือกเปิดให้ประชาชน
ฮะ
แล้วเลือกเปิดแล้วสื่อมวลชน ผู้ที่มีความสงสัยผู้ที่มีได้ส่วนได้ส่วนเสียจะมา scrutinize ข้อมูลตรงนี้เองคือจะมาวิพากษ์วิจารณ์จับมันไปตรวจสอบเอง
ครับ
หลักการของประชาธิปไตยเนี่ยคือ check and balance ประชาชนช่วยกันตรวจสอบ มันไม่ยากแล้วคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน ไปเอาเงินคนจนอยู่ที่ขอนแก่นนาทีเดียวไม่ถึงนาทีปุ๊บส่งปุ๊บมาถึงแล้วข้อมูลทุกอย่างมาหมดนะครับและกลไกสำคัญก็คือเรามีระบบการตรวจสอบในสภาและมีฝ่ายค้านและมีรัฐบาล
อืม
ฉะนั้นเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาล ผมคิดว่าเป็นกลไกซึ่งสำคัญต่อการที่จะพัฒนาในเรื่องของคอร์รัปชัน
ทำยังไงให้ประชาชนมีอำนาจและก็มีแรงจูงใจที่จะตรวจสอบรัฐบาลได้ อย่างแรกคือทำยังไงให้เขามีช่องทาง เห็นการทุจริตเขาสามารถแจ้งเบาะแสได้ทำยังไงให้เขามีข้อมูลที่รัฐบาลเปิดให้ดู
ฮะ
เพื่อเขาจะได้ไปวิเคราะห์เองว่ามันมีการทุจริตอะไรไหม
ครับ
ให้คนอย่างน้องแบมที่กล้าแสดงออกขึ้นมาเนี่ยได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รับการปกป้องเนี่ยหลายๆคนผมเชื่อว่าก็ไม่กล้าแสดงออกอย่างน้องแบม อย่างที่สี่ก็คือทำไงให้เขามีบทบาทมากขึ้นในการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
เช่นสามารถมีตัวแทนประชาชนเข้าไปนั่งอยู่ด้วยไหมเพื่อตรวจสอบให้มันชัดเจนคำคำตอบเนี่ยคือทำยังไงให้เรา
อืม
empower หรือว่าให้อำนาจกับประชาชนที่ตื่นตัวแล้วมามาตรวจสอบเรื่อง corruption
พี่ว่าเทคโนโลยีใช้ได้เยอะ เช่นวันนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีค่ะทำจะประมูลงานทำ smart contract ซะเปิด Open Data หมดใช้ Blockchain ไหมมันก็จะทำให้ใช้เทคโนโลยีมาสร้างความมั่นคง ความแข็งแรงให้กับระบบได้
ครับ
เทคโนโลยีอ่ะเราตั้งเป็นแอปตัวเดียว แล้วเราเอาอันเนี้ยมาใช้อ่าสมมุติว่ากลัวการโกงในการจัดซื้อจัดจ้างในท้องถิ่นนั้นๆ ประชาชนก็จะมาตรวจสอบได้ ของพวกนี้สามารถบันทึกบนบล็อกเชนได้ เพราะฉะนั้นมันมันแก้ไขข้อมูลไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออย่าให้มีช่องให้เขาโกง ก็ต้องทำให้เห็นว่าอำนาจนั้นเนี่ยไม่สามารถดลบันดาลให้เกิดประโยชน์ใดๆในทางส่วนตัว หรือเชื่อเอื้อพวกพ้องตัวเองได้ ต้องให้การใช้อำนาจนั้นเนี่ยให้การใช้ดุลพินิจเกิดขึ้นน้อยที่สุดคอร์รัปชันประเทศไทยหมดไปแน่นอน ถ้าคนที่โกงเนี่ยถูกดำเนินคดีอย่างรวดเร็ว ถูกโทษที่รุนแรง ลองทำจริงๆเถอะไม่เหลือหรอกทำได้ยังไงทำได้ ถ้ากล้า
ฮะ
เรื่องคอร์รัปชันต้องพัฒนาคุณภาพของคนเสียก่อน ดังนั้นเนี่ยเรื่องการศึกษาที่จะแก้ไขพื้นฐานของสังคมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ ตราบใดที่เด็กยังเห็นว่าโอ้โหฉันจะเข้าเรียนต้องจ่ายใต้โต๊ะเนี่ยฉันโตขึ้นมากับการจ่ายใต้โต๊ะเมื่อนั้นเนี่ยคิดว่าเด็กๆจะเห็นคำคำว่าคอร์รัปชันเป็นสิ่งไกลตัวหรือสิ่งใกล้ตัวเป็นสิ่งเรื่องปกติ
อืม